สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว EMG Talon Tactical เป็น John Wick ภาคสี่ นะครับ งาน EMG นะครับ ตอนนี้กล่องคือ EMG มาสภาพนี้อยู่แล้ว มันสวยนะครับ มาเปิดกล่องกัน ว่ามีตัวปืน magazine แล้วก็มีเจ้าตัวนามบัตรของ เจ้าตัว John Wick สี่ นะครับ นามบัตรยังอยู่นะครับ เป็นของบริษัท EMG นะครับ รับประกันว่า EMG แน่นอน นะครับ โอเค มาดูตัวนี้ ดูเจ้าตัวปืนกัน ตัวปืนกับ magazine นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าผม research ข้อมูลมานะครับ ตัวนี้เป็นสไลด์อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ท่อในเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ ซึ่งมันจะแข็งกว่าเจ้าพวก อ่าอโลหะนะครับคำว่าอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เนี่ย งานเขาก็จะเนียนสวยนะครับ ด้วยความที่เป็น EMG เนี่ย บอกเลยว่าใครหาซื้อเล่นผมว่าคุ้มนะครับ มือหนึ่งตัวเนี้ยผมบอกราคาเลยว่าเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ แต่ผมมือสอง ห้าพันสามร้อย อ้าว ถูกกว่ากันตั้งเยอะนะครับ ถูกกันถูกตั้ง สองพัน อ่ะ ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าใครได้ไปก็มีรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อย ก็เป็นเรื่องปกติของ บี บีกันมือสอง นะครับ อ่ะ มาดูภายในนะครับ ภายในเป็นสูบแดง นะครับ แล้วก็ดูเจ้าตัวพวกสกรีนลายกัน สกรีนลายก็เป็น Pit Viper นะครับ ตา Taran แล้วก็เจ้าตัวสัญลักษณ์ Taran Tactical ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้าง Taran in Tactical Innovation นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนกสับเป็นสีทอง นะครับ ตัวนกสับเนี่ยผมรู้สึกว่าไป research ข้อมูลก็เป็น ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนผมไป research ข้อมูลบอแม็กแต่งนะครับ เจ้าตัวปลดแม็กก็มีลาย Taran Tactical นะครับ ทั้งสอง ตรงนี้ก็มี นะครับผม grip จับเป็นแบบกันลื่นอย่างดีนะครับ เป็นมาจากโรงงานเลย ผมว่าโอเคแหละ ผมชอบ คือถ้าใครได้ EMG ไปถ้าใครเคย research ข้อมูลหรือใครได้ลองเล่น EMG ไม่ว่าจะเป็นตัวของ EMG ผมว่าคุ้มทุกตัว นะครับ เพราะว่างานเขาดีมากยิงดีด้วย แล้วได้กับแล้วเหมาะแล้วได้สูบแดงอ่ะ แล้วอย่างสูบแดงมันค่อนข้างดีสำหรับปืน บี บีกันนะครับ ซึ่ง เดิมโรงงานส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนอกจากเป็นปืนแต่งหรือไปแต่งมาเอง นะครับอ่ามาดูที่ magazine magazine ตัวนี้ก็มีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ตูดแม็กเป็นแบบ Taran ข้อเสียของตูดแม็กของรุ่นนี้คือรูมันเล็ก นะครับ เวลาเวลาท่านจะเติมแก๊สต้องระวังนะครับ เพราะว่ารูมันเล็กจริงๆนะครับ ต้องค่อยๆกดลงไป อย่าไปแบบกึกกักกึกกักแล้วไปบังคับเรามันหัก เดี๋ยวหัววาล์วหักนะครับ ต้องระวังกันแค่นั้นเอง นะครับ แต่ปากแม็กแดงเห็นไหม ของแดงแดงแม็กแรงเสมอนะครับ แหม อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับ มาทดสอบยิง EMG TTI John Wick ภาคสี่นะครับ ตัวนี้เป็นของภาคสี่ อย่างที่บอกสไลด์เป็นอลูมิเนียมท่อในอลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ มาเลย คือผมรู้สึกว่าผิวมันจะคมกว่าเจ้าตัวที่ไม่ใช่ ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวเนี้ย ถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องระบบเรื่องอะไรอย่างที่ผมบอก อี เอ็ม จี ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องระบบภายใน setting มาลูกสูบแดง ปากแม็กแดงนะครับ ยิงดีแน่นอนนะครับผม มาทดสอบยิงครับ ก่อนทดสอบยิงก็มาอัดแก๊สกันนะครับ เนี่ยข้อเสียของเจ้าตัวแม็กก็คืออย่างเดียวเลยรูเขาเล็กนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเรามองแล้วไม่มองด้วยตาเปล่าบางทีเราต้องอาจจะเพ่งนิดนึงนะครับ มันอาจจะทำให้เรามองไม่ค่อยชัดนะครับ สักครู่นะ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ารูมันเล็กนะครับ เราต้อง ใส่แล้วกด ค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีนะครับ ประมาณ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ปึ๊บ ก็โหลดลงไปเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ใส่ลูกแล้วนะครับ มาทดสอบยิงนะครับผม เนี่ย เวลาเราชัก อ่า เราขึ้นสไลด์ปุ๊บ มันจะเป็นหัวคอมด้านหน้านะครับ ข้อดีของหัวคอมคืออะไร ถ้าพวกท่านเคยเล่นปืนจริงก็จะรู้ ถ้าไม่เคยเล่นก็จะไม่รู้ อย่างหนึ่งคือ ที่เป็นข้อดีนะคือหนึ่ง ถ่วงน้ำหนักข้างหน้านะครับ เวลาสไลด์เราสมมติเรายิงเนี่ย สไลด์เรามันจะถอยหลังถูกไหม ตัวหัวคอมน่ะมันค่อนข้างมีน้ำหนัก มันมีน้ำหนักนิดนึง เพื่อช่วยแรงช่วยกดนะครับ ไม่ให้ปืนเราดีดมาก หรือดีดจน อ่าเขาเรียกอะไรปืน ถ้าเป็นปืนจีนมันก็ถีบเยอะอยู่แล้ว บีบีกันก็มี recoil นะครับ มันก็ช่วยลดแรงถีบได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำออกมาดีเพื่อเพิ่มความแม่นยำของ คนใช้นะครับ มาวัดความแรงกัน สามห้าศูนย์ สามห้า อ่า สามสามเจ็ด สามสี่สอง สามสามศูนย์ อ่ะ ความแรงนะครับ นัดแรก สามร้อยห้าสิบ นัดที่สอง สามสามเจ็ด นัดที่สาม สามสี่สอง นัดที่สี่ สามสามศูนย์ นะครับ ถือว่าความแรงเสถียรนะครับ ด้วยความเป็น อี เอ็ม จี เนาะ อี เอ็ม จี หนึ่ง ความแรงเสถียร สอง ความแม่นยำผมว่าโอเคเลยนะครับ ด้วยความที่มันทำออกมาเป็นตามหนังเนาะ John Wick ภาคสี่นะครับ มันก็จะมันต้อง setting มาดีอยู่แล้ว ราคาหนึ่งมือหนึ่งเขาต้อง เจ็ดพันสามร้อย เนี่ย นะครับ มือสองผมก็ขายอยู่ ห้าพันสามร้อย ตัวกันทั้ง สองพัน แล้วนะครับ กับสภาพที่กริบเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับผม โอเคมาทดสอบยิงนะครับ อ่า ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง recoil ค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าท่านเคยเล่นตระกูล อี เอ็ม จี หรือ ดับเบิลยู อี เนี่ย recoil เขาจะหนักกว่าจะตัวงานเบลและเสียงเขาจะแน่นกว่านะครับ ก็แน่นอนครับ คุณภาพตามราคา ยิ่งราคาสูงคุณภาพก็ต้องดีตามนะครับผม โอเคไหมนะครับ หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ เรายิงเสร็จแล้วลูกหมดสไลด์ค้างอะไรเรียบร้อยละ อ่าอันดับแรกเราก็มาเราแม็กออก นะครับ แม็กออกก่อนนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ อ่า เป็นการ save ด้วยตัวระบบภายในนะครับ ไม่ว่าจะปืน บี บีกันหรือ blank gun นะครับ ที่เป็นระบบอัดแก๊ส หรือลูก blank หรือปืน blank gun เนี่ย เราควร ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จอย่าคาสไลด์ไว้นะครับ พวกก๊อกเนี่ยผมเจอบ่อยมาก ก๊อกงานจีนเนี่ยไม่ว่าไม่เป็นงานไหนก็ตามนะครับ เราเราไม่ว่า เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่การเล่นของแต่ละคนนะครับ ก็คือชอบขึ้นสไลด์ไว้เพราะด้วยความที่มันเป็นนกใน มันเป็นตัว hammer ด้านใน เรามองไม่เห็นไม่เหมือนพวกเนี้ยที่นกมันอยู่ด้านนอกเนี่ยเรามองเห็นเราก็ลั่นไกเก็บได้จบ แต่ก๊อกที่เรายิงเสร็จปุ๊บเราเอาสไลด์ลงแล้วเราก็ลืมนะครับ พยายามพยายามลั่นไกทิ้งทุกครั้งแล้วกันหลังจากเรายิงเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่าเป็นการ save สปริงพวกระบบภายในให้ยืดอายุการใช้งานของท่านด้วยนะครับ โอเคไหมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ